อ้าวคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้างดีกว่าฝากเตือนกันเนี่ยนะฮะไม่ใช่อะไรนะมันช่วงหน้าฝนไงบางพื้นที่ฝนตกชุกฝนตกหนักมากแล้วยิ่งถ้าหลังบ้านคุณเป็นป่ารกทึบแล้วก็โอกาสเจองูมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ้าวจับเลย
โอ้โฮ
<laughs> เจอเลย
ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยคุณมันพุงใหญ่มาก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านแห่งนี้บ้านเลขที่ สามสี่ศูนย์ทับหนึ่งหมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สวนป่าหลังบ้านแหมมันรกดีแท้ เหมาะกับงูเหลือเกิน
ห่านหายไปตัวหนึ่ง
<laughs> กินอิ่มแล้วทำไงไปนอนเล่นสบายใจตรงนั้นเลยโอ้ย น่ากลัวคืองูมันเลื้อยไปไหนไม่ได้หรอกมันเพิ่งจะกินอิ่มไป ถามว่ามันกินอะไรเข้าไป
อะไรคะ
ห่าน
เฮ้ย
ฮะ
กินห่าน
โอ้ย
หลายคนตกใจว่าคุณชนะพูดอะไร
ตกใจ
เพราะปกติกิน
ห่านจ้า
แล้วห่านตัวใหญ่ด้วยนะ
เป็ดกินไก่ โอ้
กินจริงถั่วเบลอเธอเลยครับ
แต่ว่าถ้าเป็นห่านบินจะกินหญ้า
ห่านฟ้ากินยุงไว้ไม่เกี่ยว
แต่ตอนนี้ ตอนนี้ห่านถูกกินซะแล้ว
เออ
ห่านหายไปตัวหนึ่ง
เนี่ยฮะสุดท้ายโดนจับได้ก็คือเจ้าของบ้านนะเขาได้ยินเสียงห่านเขาร้อง
ค่ะ
แบบร้องเสียงหลงเลยห่าน
ห่านร้องยังไงนะฮะ
ห่าน
เดี๋ยวห่านร้องยังไงนะ
ไม่รู้ร้องยังไง รู้จักแต่เป็ดเป็ดอะกลับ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 
แล้วห่านนะ
เออ
ห่าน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  คือเอาเป็นว่าสงสารห่านมันจริงๆที่โดนกินไปแต่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ดิฉันสงสารคุณ ค่ะ
สงสารผมด้วยก็ดีเอาแต่เรื่องของเรื่องงูโดนจับไปแล้วแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแล้วก็น่าเห็นใจน้องห่านขอให้ไปสู่สุคตินะจ๊ะเอาต่อกันอีกหนึ่งงู
น้องห่าน จ้า
ไหนไหน
เรื่องของงูมันยังไม่จบอะฮะ
โอ๊ย
นี่ฮะ
ตัวใหญ่
เนี่ยต้องพึ่งพระมาสยบงูแล้ว
โอ้
คุณดู
สะกดวิญญาณงู
ที่นี่ครับตำบลท่าชักอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชงานนี้ชาวบ้านกู้ภัยพระสามเณร <laughs> มากันครบ มากับอุปกรณ์นะ
ค่ะ
ในการจับสัตว์เลื้อยคลานนี่แหละงูนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆคืองูนะฮะงูเหลือมครับมันเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ใต้ช่องช่องโหว่ใต้กำแพง
ค่ะ
ทีนี้ตัวงูมันยาวมากไงมันเลยมุดหนีเข้าไปใต้กำแพงได้ไม่มิดเท่าไหร่
โอ้ย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้บ่วงคล้องคองูเหลือมเนี่ยดึงออกมาบนถนนแล้วก็วัดความยาวของมัน คุณว่ามันยาวสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้คุณไม่เห็นแล้วนะแต่ถ้าได้ดูตอนนี้นี่
ค่ะ
อ่ะ
นี่ภาพนี้คุณจะรู้เลยว่ามันยาว
อุ้ย
สัตว์เลื้อยคลานนะครับ
มาก
อุ้ย
เป็นชนิด
สองสามเมตรอ่ะ
เขาวัด อุ้ยน้อยไป
เหลือมนะครับ
เท่า
จริงเหรอ
ยาวประมาณ
ไหร่อ่ะ
ห้าเมตรครับ
ห้าเมตรนะครับ
โอ้
เฮ้ย
ห้าเมตรครับถึงเลยต้องไปเชิญ
ยาว ครับเป็นงูเหลือมนะครับ
กู้ภัย พระสามเณร
ค่ะ
มาช่วยกันจับงูเหลือมตัวนี้
โอ้โห
อุ้ยใหญ่มากอ่ะ
เดินมาหมดเลยเหรอคะเนี่ย
คือเห็นแล้วมันยาวก็จริงแต่ตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่
เออมันไม่อ้วน
ค่ะ
พอดีมันอยู่ในช่วงของการไดเอท
ใช่ไหม
โอ้ย
มันสลิม
<laughs> มันคือมันกำลังกินมังสวิรัติไม่เกี่ยวคือมันไม่ได้กินมาเยอะคือมันมันมันผอมเลยอ่ะมันคงยัง
โอ้ ค่ะ
เออ
ไม่ได้ทานอะไรมาหลายวันอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นแบบนั้นอ่ะสุดท้ายจับใส่ กระสอบปุ๋ยแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของมันไปนะจ๊ะเอางี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอถ้าเจอแล้วนะรีบโทรเลยโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยนะครับ
จ้า ใช่ค่ะโอ้ยขนลุกเหมือนกันเนาะคือดูแบบมืดๆไกลๆก็ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนั้นถ้าเราเห็นดึกๆดื่นๆยิ่งอันตรายนะคุณผู้ชมถ้าเจอแล้วก็เรียกกู้ภัยแบบที่คุณชนะเขาว่านี่แหละ
นะ เนอะ